เสร็จสักทีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาบน้ำให้ตาก็เสร็จแล้ว หาขนมให้ตากินนะคะ ขนมให้น้องฟุกุกินก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเอาเอาอยากเข้ากล้องแล้วลูก เอามานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวกินโดโซค่ะ กินขนมกัน พักเบรกก่อนค่ะ กินขนมแล้วก็กินน้ำโค้กปกติก็บ่ค่อยกินน้ำโค้กหรอกค่ะ แต่มื้อนี้ <laughs> อยากกินเย็นๆ ตานั่งกินขนมอยู่ข้างล่างค่ะ ตกค่ำมายุงหลายค่ะ ยุงหลายก็เลยบ่พากันนั่งอยู่ข้างล่างก็เลยขึ้นมาข้างบนค่ะ โอ้ ขอนั่งกินขนมก่อน <laughs> อืมโอ้ยชี่ค่ะโอ้ยชี่ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาทางนี้ อยากเข้ากล้องเหรอลูกว่าสวัสดีครับก่อน จ้าก่อนไหนจ้า จ้าก่อนไหน จ้า จ้ากันครับ โอ้ อยู่ว่างๆค่ะกินขนมโดโซกัน ที่กิ่งซื้อมาให้น้องฟุกุแต่ว่าน้องฟุกุบ่กินค่ะ ก็เลยต้องได้กินเอง อ่ะกินไหมลูก อ่ะ อ่ะ กินไหม อืมโอ้ยสิ อืม คำไป ชื่นใจ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ